สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ใน คลิปนี้นะครับ ผมจะสอนวิธีการ คิดราคาผ่อนรถนะครับ คิดดอกเบี้ยในการผ่อนรถ นะครับ ว่าเขาคิดกันยังไงนะครับ ผมจะสอนวิธีการคิดแบบมาตรฐานนะ จะไม่คิดแบบ ซับดาวอะไรแบบนั้นนะอันนั้น มันเป็นคุณต้องไปบวกเพิ่มมาเองนะเรื่องแบบนั้น ถ้าเราคิดแบบนี้เป็นเนี่ยทุกคนก็คิดแบบนี้ เป็นแน่นอนนะครับ วิธีการคิดนะครับ เราก็ต้องเอาราคารถมาตั้งก่อน โอเคนะครับ เช่นตัว Yaris เนี่ย Ativ นะครับ ตัวพรีเมียม นะครับตัวตัวพรีเมียมนะครับ หกแสนหก นะครับ เพราะว่าเป็นสีขาวมุกหกแสนหก ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องคูณ คูณไหมครับอ่ะเครื่องคิดเลขนะครับ คูณ ยี่สิบห้า หารหนึ่งร้อย เท่ากับเงินดาวเนี่ยคือ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับ รถเนี่ย ราคา หกแสนหก ดาวไป หนึ่งหกห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่คือราคาดาว แสดงว่าเราต้องผ่อนเท่าไหร่ครับ ก็ต้องเอา หกแสนหก มาลบ กับ หนึ่งหกห้าศูนย์ศูนย์ เราต้องผ่อนทั้งหมด สี่แสน เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ นี่ผ่อน เนื่องจากมันไม่ได้ผ่อนฟรี นึกออกใช่ไหมครับ เนื่องจากมันไม่ได้ผ่อนฟรี ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับ คราวนี้เราก็ต้องมานั่งคิด อ่า ดอกเบี้ยกันนะครับ ถือว่าเราตีไปแล้วว่าผ่อนทั้งหมด อ่า อย่างของผมนะ สามปีนะครับ สามปี ดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า ก็คูณไป เอา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน คูณเลย คูณ ศูนย์จุดห้า หารร้อย นี่คือดอกเบี้ยครับ ก็คือ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ดอก สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วคราวนี้เราผ่อนทั้งหมด สามปีใช่ไหมครับ เราก็ต้องคูณสาม คูณสามเข้าไปครับ ก็จะเท่ากับ เจ็ดสี่สองห้า นะครับ เจ็ดสี่สองห้า คราวนี้เรารวมทั้งหมดครับ รวม ก็เอา เจ็ดสี่สองห้า เนี่ย บวกกับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ บวกไป สี่เก้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ enter นี่คือราคาที่ต้องผ่อนจริงครับ ดอกเบี้ยก็น้อยมากๆนะครับ ดอกเบี้ยแค่ เจ็ดพันสี่ร้อยสิบห้า บาท นะครับ น้อยมากๆ เสร็จแล้วเราก็เอามาหารนะครับ สามปีใช่ไหมครับ สามปี นี่รวมแล้วก็เป็น ห้าศูนย์สอง สี่สองห้า ก็ผ่อน สาม ปี ผ่อน สาม ปี ก็จะเป็น สามคูณสิบสอง เท่ากับ สามสิบหก ก็ต้องเอา สามสิบหก หารครับ โอเค แล้วก็หาร สามสิบหก นี่คือราคาที่ต้องผ่อนต่อเดือนนะครับ หนึ่งสามเก้าห้าหก นี่ โอเคนะครับ วิธีคิดก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใคร อยากจะแนะนำหรือเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ หรือว่าจะสนับสนุนช่องนะครับ ก็ซื้อของ Shopee นะครับ ผ่านใต้ล่างคลิปได้เลยครับ ก็กดไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ แล้วก็ซื้อของอะไรก็ได้นะครับ ใน Shopee โดยผ่านลิงก์ของผมไว้นะครับ ก็จะช่วยสนับสนุนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ